เห็นบ่ครับพี่
อยู่
สบายดีพี่น้องเนาะมาได้กับดาดี้กับซิมาตำมักโทพี่น้อง <laughs> นี่คือมักโทนี่เนาะอ่ะรีวิวเข้ามาพี่มักโทนี่ มักโทแล้วกินกับปิ้งเขตพี่น้องนี่ปิ้งเขตแซ่บๆมันๆนี่พี่น้องมันๆแซ่บๆเลยเนาะอ่าปิ้งเขตกับมักโทนี่แหละ เราจะมาตำกันเลยเนาะเดี๋ยวพี่กับมียังปิ้งอยู่นี่เนาะ ค่ะตอนนี้ถ้าก็ใส่หมักเผ็ดก่อนนี่เนาะใส่บ่หลายไผมักเผ็ดก็ใส่หลายเนาะพี่น้องเนาะ เธอมาตั้งหมากน้อย
ห้าหกมาก
ใส่จะขาหมากเนาะ
อืม
แล้วก็ใส่หัวกระเทียมน้ำนี่แหละพี่น้องเลย จากสองงี้มซะ อืม
บ่แซ่บบ่กินเด้อ
จากสองงี้ เอาพองแซ่บแน่นอนพี่น้องเลย เนาะแซ่บแน่นอน ระดับนี้แหละตามมักโทมักโท
แต่เศร้า ว่าสิบอกสิไล่ โอเค สิไล่
นี่เลยเนาะนี่ ปีเขียดนี่
น้ำตุ๊กดีกว่า
ตำนี่
เฮ้ย โลด
เอาเลยเอาก็ตำก่อนเนาะ มาพี่น้อยมาเบิ่งนี่ดู เปลี่ยนเขาตำเพชรก่อนนี่เนาะ รีวิวในแถวนี้ แซ่บๆพี่น้องเลยแซ่บๆแซ่บๆนี่ ไว้ใหม่บ่ได้เป็นเขตคอยนี่ อุ่นอยู่ก่อนเนาะมันจะเช้าเย็นเลยนี่ ใหม่เบิดอยู่แล้วเนาะเอามาคั่วลงนี่ มาคั่วลงเนาะปิ้งลงนี่ นี่ เอาก็ตำนี่ ตำแห้งเลยนี่ นี่ พงหาตาเขาว่าดอกเนาะ นี่มารีวิวดูมาตอนตำมักทั่วนี่ เอาเลย พงออกมาเลยนี่ครับ
อืม
มาในพี่น้องเนี่ยตอนนี้ก็นี่เนาะตำมักทั่วแล้วแล้วนี่เราก็กำลังจะเริ่มกินเนาะ แซ่บๆพี่น้องเลย แซ่บร้ายนี่นะ แซ่บหลายเนาะโคกจนจีแตกพี่น้องเลย
จุดเด็ดของมันต้องอยู่ที่ก้นครกถ้าขูดก้นครกบ่บ่เบิดมันบ่แซ่บ
เอาถ้วยมาดู
เปียกบ่
เปียกเคยเปียกนี่นะ นี่ฮะสแกนนี่เนาะ
อืม
ฮะสแกนเป็นเขียดนี่เนาะนี่นี่มามาเบิ่งมามามา แซ่บๆมันมันมันให้พี่น้องเลยเขียดช่วงนี้เดือนสิบสองเดือนหนึ่งเนี่ยมันมันเนาะเพราะว่ามันลงห้วยลงห้องเมื่อคืนนี่พี่อ้ายเบกันพี่น้องเลยได้หลายได้เต็มของก็แหละอยู่ถังพวกแหละนี่ นี่ ฮะสิมาเคาะก่อนเนาะ มาเด้อไผอยากมาเด้อ มาขนข้าวซอยมื้อนี้คันไผอยากหั่น
คุ้มมาดิ
อืม
เขียดหยังเหลืองๆอะนะหัวยาวแท้
<laughs> อันนี้นะเขียดตะปาดพี่น้องเคยกินบ่เขียดตะปาดนี่ แซ่บหลายเนาะเขียดตะปาดนี่ไผบ่เคยกิน <laughs> บางคนอาจสิย้านเนาะเขียดตะปาดบางคนอาจสิย้าน แต่ดาลี่กินได้เนาะไผมันยังขวางหน้ากินเบิด บ่กินแต่ขี้บ่ซี่แต่หมาพี่น้องเอ้ย ปี๊บเต็มหมดแล้ว
บ่กินแต่ขี้บ่สีแต่ปลั๊กไฟแม่นบ่
<laughs> คันไปตายสี่รถปลอดภัยพี่น้องเอ้ย
โอ เอ เค ดับเบิลยู
นี่มาเบิ่งดูปิงเข็ดใกล้มาดู นี่เนาะ นี่ นี่
ถึงมาตอนเช้านี่บ่
นี่ นี่เนาะนี่
เออเออเออ
แล้วก็ปิงเขียดนี่
เดี๋ยวย่านว่าเราสิบ่มาข้าวเพื่อได้สิเราคันบ่มา
แซ่บนี่พี่น้องอันนี้ นี่จะจบมากินแล้วบัดนี้เนาะนี่ กดตัวแดงได้ไหม
กด
นี่เรามาพี่น้องมากินนี่ ปิงเขียด
อืม
แล้วก็ในข้าวกันฮ้อนนี่เนาะข้าวกันฮ้อนนี่
แล้วก็กินบุกิตาปาดเลย
นี่แหละพูดไปการเขียนมาคืนนี่เพิ่นการเขียนมาในพี่น้องอันนี้ก็พ่อผมเนาะ พ่อค่อยเอง
ปามนี่แหละพูดให้เขากินใช่ไหม
กล้องก็คือสีจากบนมัวมันบ่อยากแจ้งบ่ได้เนาะ
มาพูดกันเขาอยากกิน
อืม
อืมเขาอยากกินอืม
พอแม่เขียนหน่อย
คลิปก็ขอจบลงสำนี้พี่น้องกินข้าวก่อนเด้อเนาะกินข้าวก่อน ปิ้งเขียดแซ่บๆนี่ ขอจบลงสำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบาย
ใบนั่นแหละใช่